โอ้ทุกคนครับวันนี้ Modern Warship อัปเดตใหม่ นี่ก็จะมี เรือคิลอฟ อันนี้จะเป็นคิลอฟแบบ remodel นะครับนี่เป็นไงโคตรเท่ โว้ยเห็นไหมแดงฉาดมาเลยนะครับทุกคน ว้าว และตรงข้างหลังก็คือ ข้างหลังก็คือ มันก็จะเป็น ลานจอดเฮลิคอปเตอร์เปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ โอ้ นี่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 โคตรเท่เจส
เป็นต้องใช้ชี
ตัว remodel โคตรเท่เลยอ่ะ ขออภัยนะครับเสียงอาจจะรบกวนไปหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านหลังท้ายเรือของเรือ โคตรเท่อะเรือโปรดของผมเลย
โคตรเท่
มึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอ่านได้อ่านให้กูได้กูจะได้ติดตาม
แป๊บนะครับมีเสียงรบกวนนะครับ
เสียงหมาลำกวน
แล้วนี่คือผมจะมาเล่นไม่ได้ขี่ล้อวันนี้เราจะมาเล่น เราจะมาเล่นเรือพาญี่ปุ่นที่เราบอกว่าเราจะลงเมื่อเมื่อ part ที่แล้วอันนี้เราตั้งแต่เดือนที่แล้วผมยังไม่ลงวันนี้ผมจะมาลงครับ ซึ่งอันเก่าอะถามว่ามันอยู่ไหนมันก็อยู่ผมอะ ผมขายแดกไปแล้วอะ ผมเลยแบบผมไปซื้อเซตเข้ามาอีกทีนึง ก็เลยได้เซตนี้มา แล้วหยุด แป๊บนึงครับแป๊บครับ อันนี้ก็คือเรือพาร์ทใหม่เยอะก็จะมาลงอีกรอบ
หมาเห่าไอ้เหี้ย
ส่วนนี้ก็จะเป็น ถามว่า ยู เอส อาคาโซหายไปไหน ก็คือกูขายแดกไปแล้วนะครับ ซึ่งอาคาโซก็ลงขายไปแล้วที่ตลาด ขาย จะไม่ผิดน่าจะขายอาคาโซ ใช่ไหมไม่ใช่ดิ อาคาโซ
เอกกระดอก
อาคาโซ เนี่ย ยู เอส อาคาโซ ซึ่งเราลง
ไปทีไปเต้นก่อนเลย
ก็ลงขายไปแล้ว ราคาสี่ร้อยกว่า
ไปทีไปเต้นเลยครับ
ขายมาราคาสี่ร้อยกว่า ใครซื้อก็ไปอุดหนุนได้นะครับราคาสี่ร้อยแอปคอย
เผลอเล่นเกม ไปทีไปเต้นเลย
นี่
เผลอเล่น
มาวันนี้เราจะมาเล่น เรือ
ไปทีไปเต้น
เรือพาร์ทญี่ปุ่นตั้งแต่พาร์ทเมื่อเดือนที่แล้ว ซึ่ง อะไรอะ เจ เอส อาคิซุกิ เดี๋ยวเรามาเล่นเลยกัน เฮ้ยเป็นไง เราก็ไปซื้อเซ็ตเข้ามาประมาณสี่ร้อยกว่าแล้ว เซ็ตนี้ค่อนข้างไม่แพงมากอะ นี่ มีของของดีเยอะมาก
จะให้จะให้
ป่ะ เราจะเล่นในโหมด Deathmatch กัน ว้ายกระวนเดมแมท
Право руля. Есть право руля, руль право десять. Большая шесть, дождь. Призрак тридцать первый взлет произвел. Корабль к бою приготовить. Боевая готовность два. По местам стоять. Слышу шум торпеды, дистанция быстро сокращается.
เขาเจ็บโอ้ยเขาเจ็บโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ยกูเจ็บเจ็บเจ็บ ไม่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 กดไฟไม่ทันครับสวย โดนไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวรอรออยู่ รออยู่ วันเจวันเจลง โหเซตนี้เนี่ย เอาใหม่ครับยังไม่เอาจริงครับ ตอนนี้เนี่ยดีๆนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยดีๆแล้ว เดี๋ยวปล่อยฮอก่อน
กินอะไรอ่ะ
เจอแล้วครับเจอแล้ว เรือ เรือเรือ ก่อนแล้วก่อนก่อนก่อนครับ แฟร์เขายังไม่มีแฟร์ครับหมดเลยครับตอร์ปิโดเอามาหมดเลย
ไม่มีไว้
หมดเลย วาย เจเอามา ดู
ที่สิบ
เดี๋ยวโอ้นี่เรียบร้อยครับเป็นทางเขากดแฟร์ได้ไม่เป็นไร แล้วกด สวยครับตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้แฟร์หมดแล้วแฟร์หมดกดสวย โอ้โหผลสามผลสามเลย เจอครับเจอครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเจอครับเจอครับสวย วายเจมา วายเจ ไปไป ไปไปไป วายเจสวยสวย เรากดแฟร์กดแฟร์กดได้กดได้ไม่กดแฟร์กด หลังหลังหลังตัวหนึ่งหลังหลัง หลังหลังเรือเดินเรือเดินครับ เขากด flare เขากด flare ทันเดี๋ยวเรากดเรากด flare ไม่มี flare ไม่มี flare กด flare สวย ยิงครับยิงยิง
เออที่อะไร
เป็นเซตที่ผมชอบ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมนำผมไปห้าแล้วนี้เขานำไปเจ็ดแล้วครับโอ้ตอนนี้แบบโคตรเดือด
เดือดบ้าน แม่ไปไหนยังมา
โอ้โหแบบเซตนี้ก็ดีนะครับค่อนข้างดีเซตเนี้ย เซตนี้ไม่แพงราคาถูกเลยครับ เซตนี้ของกดแฟสวย วาย เจ ไอ วาย เจ สวย ไอ สวยสวยกดแฟ ด็อกด็อก สวยสวย วาย เจ วาย เจ มา ยิง โฟ อีซี่ โอ้ย เซตนี้ค่อนข้างดีครับเซตนี้มันดีมากๆเลยทุกคน เซตนี้ค่อนข้างดี ดีมากเลยครับ บอกเลย
ไม่ได้คน
Мы подождем врага. Есть попадание и разрушение. Б два. Орудие дождь. Торг выполнено!
เดี๋ยวเราขับฮอไป
เอาเอาเอา
เดี๋ยวน่าจะเป็นน่าจะเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นแหละ
แม่งไม้เด้ง เป้อะ
โอ้ยผมชนะแล้ว จบตาหนึ่ง โอเคครับก็จบไปตาหนึ่งแล้วแล้วก็ไป เอาแหละ โอเคเรากลับหน้าพอร์ตก่อน นี่ก็จะเป็นกิจกิจกรรมต้องเติมนะครับ บอกเลยต้องเติมอีกเติมเป็นสิบเติมเป็นแสน อันนี้ก็เป็นนี่ครับคุ้มค่า แล้วก็จะได้ เรือบรรทุกเครื่องบินมา แล้วเราก็จะได้ นี่ครับเรือพิฆาต แล้วก็จะได้เรือ จากฝรั่งเศสมา เรือนี้ค่อนข้างดีคุ้มค่าครับ อันนี้ครับอันนี้ของดีเลย อันนี้ก็จะเป็นทองส่วนนี้จะเป็นอันนี้ ดี เอฟ สิบสอง นะครับขีปนาวุธนิวเคลียร์จากจีน บอกเลยของดี นี่นี่นี่ ของดี
เรื่องไว้ว่าตัด
ก็สำหรับเซตนี้ก็โคตรดีเลย โคตรดี
โอ้ย
เสื้อราคาหกร้อยขายไม่แพงครับ
ไม่ต้องมีคนถามแน่เลย
เรือพาร์ทเรือพาร์ทเซตนี้ขายไม่แพงครับ
เต้มีคนถามเลยว่าแม่
นี่ย้อย นี่ครับเซตนี้ นี่ครับเราซื้อมาลดห้าสิบบาท เซตไหนวะ เดี๋ยวผมหาเซตก่อน นี่นะครับเซตนี้เลย ผมเอาเซตนี้ในราคา หกร้อยเซตนี้ค่อนข้างดีเลยอะ นี่ครับเซตนี้ดีมาก ขายไม่แพง ไม่แพงครับไม่แพงครับเซตนี้ไม่แพงครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือต้องกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวผมจะมาลงคลิปเรือต่อไปนะครับ เรือลำต่อไป ใครแบบเขาจะคอมเมนต์มาครับคุณจะเอาเรืออะไรเอาเอาผมจะซื้อมา
เรือประยุทธ์